สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับมื้อนี้นะครับผม พามาเบิ่งนะครับหน้าบัวชมพูนะครับ บัวชัด นะครับเอาเอาเน้นว่าชมพูนะครับผมส่วนสีขาวจะอยู่หลังบ้านนั่นครับ นี่ครับกำลัง คนยืนอยู่นี่ ต่ำกว่าใบบัวนะครับ เดี๋ยวให้ซูมเบิ่งนะครับ อันผู้ทายก็อยู่ทิมฟังพี่แล้วครับ นี่ครับ เอาใบมันออกไปน้ำนะครับ เอาไปห่อ เบิ่งครับพี่น้อง อุ้ยดอกบัวเฮา อันบานแล้วนี่เฮาเก็บไปไหว้พระบ่ได้แล้วนะครับ ได้เพียงแค่ให้เขาประดับประดาอยู่ในนานี่แหละนะครับผม <laughs> ส่วนที่จะเอาไป บูชาพระนะครับไปขายไปจำหน่ายก็เอาดอกตูมนะครับ ดอกตูมนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับ อันนี้ก็ยังอ่อนอยู่แต่ก็ใส่ได้นะครับ นี่ครับเห็นบอกครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาเบิ้ง นี่ครับดอกนี้ใช้ได้ครับ เต็มที่เลยครับเนี่ยดอกนี้ นะครับ เห็นบ่ครับเพื่อนๆ นี่ครับ นี่แหละ ดอกบัวชมพูนะครับผมที่ขายปลีกกันนี่ณปัจจุบันนี่ดอกละห้าบาทนะครับ แล้วเขาขายส่งกันอยู่ที่สองบาทถึงสองบาทห้าสิบนะครับ อ่ะ แอดมินก็เคยไปซื้อนะครับของข้าเจ้า บ่ว่าสิเป็นสีขาวหรือสีชมพูก็ ขายในราคาประมาณเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเอาเอาไปมัด หรือว่าถึงแม้จะบ่ได้มัดใส่ดอกไม้นะครับเขาเจ้าก็ขายอยู่ที่ ดอกละห้าบาทนะครับผม เนี่ยทางเฮาก็มี อ่าสายพันธุ์นะครับ มีเป็นเมล็ด ส่งทั่วประเทศแล้วก็ มีเป็นกระถางนะครับผม กระถางนี่เฮาสิ ส่งแค่ภายในจังหวัดนะครับหรือเดินทางมารับเองนะครับ สีชมพูครับเพื่อนๆเห็นบ่ครับ ตอนนี้กำลัง เก็บนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันพระ ส่วนตัวไหนที่บานก็บานไปนะครับ งามครับผม เบิ่งอันผู้บานคักๆนี่ครับ เห็นบ่ครับ บานหอมกินหอมนะครับ เหมาะที่จะเป็นบัวประดับด้วยนะครับ ปลูกใส่กระถาง ปลูกใส่บ่อเล็กๆนะครับ นะครับ อันนี้สีขาวนะครับ เขาผูกเชือกไว้เพราะกลัวหลง ส่วนชมพูเราจะไม่ผูก แต่สีขาวเราต้องผูกไว้นะครับ เพราะว่าสายพันธุ์อยู่หน้านี่แปลงนี่นะครับ จะเป็นชมพูเกือบทั้งหมด แต่ก็มีขาวมาปนบ้างนะครับ เพราะเป็นเชื้อเดิม ที่เขาเคยปลูกร่วมกันนะครับ มันแล้วแต่ว่าลูกค้านะครับ นิยมจะใช้ดอกบัวสีอะไรในการไปบูชาพระในการไปประกอบพิธีอะไรต่างๆนะครับ เขาก็จะระบุมา เราก็มีให้นะครับ นะครับเพื่อนๆ งามครับ ดอกบัวเฮานี่อันนี้ก็สีขาวนะครับ เหลืองอ่อน เหลืองจางๆนะครับ โทนขาวนะครับ เห็นไหมครับพนักงานเก็บก็เก็บไป ใบบัวสูงกว่าคนนะครับ ต้องใส่เสื้อแขนยาวนะครับ ไม่งั้นเป็น เป็นรอยเลือด นี่ครับ พามาเบิ่งตรงนี้ครับผม โอ้ย เบิ่งดอกนี่พี่น้อง ความงาม นี่ บางคนนะครับ เขาก็เอาดอกบัวแบบนี้นะครับ ตัดแล้วก็เอาไปลอยน้ำ บูชา บูชาพญานาค บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในน้ำนะครับ เนี่ยก็เห็นทำกันกลายเป็นกระทงเลยนะครับ แล้วก็ไม่คว่ำด้วยนะ ลองทำดูได้นะครับผม ผมก็มีโปรเจกต์ใหม่อยู่นะครับ ผมจะขาย ผมจะขายเป็นแบบนี้แหละ อ่า เราจะขึ้นมาตรงนี้มันเป็นสะพานที่จะข้ามไปฝั่งโน้นนะ นะ พามาสัมผัสเลย สวยมาก อืมนี่ดอกนี้อย่าลืมเอาเนี่ย นี่ครับ นี่ผมเดินขึ้นมา ผมทำสะพานไว้ อากาศเมืองไทยเราร้อนมากตอนนี้ เราต้องมาเล่นน้ำ นี่ครับ เห็นไหมครับ สวยครับ สวยมาก ถ้า ถ้าเป็นดอกตูมแบบนี้เราสามารถพับ พับแล้วก็ไปลอยในแม่น้ำได้เลย เป็นการบูชาพญานาคนะครับ ได้เหมือนกันนะครับ เนี่ย เพราะว่าเขาเป็นกระทงเลยนะครับ เขาจะตัดตรงขั้วตรงนี้ออกนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู เนี่ย ตัดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็อาจจะพับเป็นกลีบหน่อย แล้วก็จะบานออกมา ลอยไปไม่มีคว่ำ มันเป็นมันเหมือนโฟมเลยนะครับ มันแปลกนะ ดอกบัวเนี่ยเวลาตกน้ำแล้วลอยขึ้นมาเลยนะครับ บัวนี่ตกโคลนตกตมตกน้ำคำอะไรเนี่ยเขาจะลอยตัวขึ้นมาให้สะอาด เขาจะไม่เปื้อนนะครับ ลักษณะของเขาก็เหมือนน้ำที่เรามาโยนลงใบบัวเหมือนกัน เขาก็กิ้งไม่ไม่ติดกันนะครับ ผมจะถล่มหรือเปล่าเนี่ย ดูครับอันนี้คือบานเต็มที่ พร้อมที่จะทำสายพันธุ์นะครับ ครับเพื่อนๆเอาไปปลูกประดับที่บ้านได้ครับ พอได้เยอะเราก็เก็บใส่ใจกันบูชาพระ แล้วแล้วไอ้ถ้าเรา เม็ดมันก็เม็ดใหญ่ด้วยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเรากินได้ บัวชนิดนี้ เนี่ยกินได้นะครับ เห็นไหม สวยงามมาก วันนี้พามาชมบรรยากาศแบบเต็มๆนะครับ มีลม แดดจัดอยู่แต่มีลมนะครับมีลมมาก็เย็น ช่วงลมไม่พัดก็ร้อน เออเราก็จะตัดลงไปด้วยนะครับเวลาที่ เอาเอาเสร็จแล้วอันไหนเราไม่เอาพันธุ์ ก็จะตัดใบเขาทิ้งลงไปเลยไม่ให้เขาอยู่ให้ให้ใบใหม่ขึ้นนะครับ นี่จะตัดตัวนี้ให้ดูนะครับ นี่ครับ อ่ะโอเคนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ